ไปอีก แล้วก็เอามีดอยู่ข้างล่าง กดปุ๊บ เอ๊ะ เดี๋ยวดาบ netherite เหมือนติดเลือดอ่ะ กดอีกที เออ what what เดี๋ยว มันไม่มีในเกมนะอย่างงี้ ดาบสองสีครับทุกคนทำอะไรได้ โอ้ น้ำยา speed กับเลือด what บอกเลยท่านี้ทำได้ผมยอมเปิดหน้าเลยอะ <laughs> แต่ผมก็ใกล้เปิดแล้วนะ อย่าลืมกดติดตามให้ถึงหนึ่งล้านด้วยนั้นทุกคนมันใกล้ถึงแล้วเหลือแค่สองแสนอย่างแรกเลยทุกคนวางบล็อกเพชรเข้าไปแล้วก็ redstone มีหินใช่ไหมข้างบนเอ้ยหินแล้วก็วางบล็อกตรงนี้ dispenser อือทุบตรงนี้ redstone อีกอันนึง อันนี้ redstone ก็จะดับไปนะ วางปุ่มตรงนี้ครับทุกคนเอ๊ะ item frame ตรงนี้ครับ แล้วก็ดาบเขาใช้ดาบอะไรนะ ผมลืมอะ netherite ป่ะ ดาบ netherite ก็ได้วะอึบนี่ครับผม ตอนนี้เราจะเอาน้ำยานี้โยนไปให้ดาบ แล้วดาบก็จะติดน้ำยาเรา แล้วมันก็จะมีเอฟเฟกต์ให้เรา โอเค เอาน้ำยาฮิวไปเลยครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว อย่าลืมกดไลค์ด้วย กดติดตามด้วย อย่าลืมหนึ่งล้าน sub นะทุกคน โอเคมา กดปุ่มกันเลยฮึบ ถ้ามันไม่ผิดมันควรติดสีแดง <gasps> เออเจออ้าวไม่ไม่ติดอีกรอบนึง แต่นี่เป็นยา speed นะฮึบฮัลโหลไอมันไม่ได้อะผมโดน scam เองวิธีทำบันไดที่เร็วที่สุดในเกม Minecraft เดี๋ยวอันนี้อันนี้คือบันไดเหรออ้าวมีเค้กด้วยครับทุกคน เดี๋ยวผมต้องเหยียบเค้กปะเนี่ย อันนี้ดูไม่เหมือนบันไดเลยแฮะฮึบ อุ้ยขึ้นได้ด้วย ไปลองกันครับ บันไดนี้ผมก็ไม่เคยรู้ว่ามันมีอยู่ในเกม Minecraft แล้วก็มันดูเป็นไปได้นะทุกคนไปไปลองกันครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะเขาจะวางกล่อง slab กระจก เอออันนี้เขาเรียกอะไรงือระฆัง trapdoor อย่างนี้ แล้วก็เค้กครับอืมกินเค้กเราเราต้องกินเค้กด้วยนะทุกคน ถ้าแบบเค้กธรรมดาไม่ได้ฮึบเอ่อกินเค้กเท่านี้นะ โอเค แล้วก็ทำชั้นที่สองครับผมทำชั้นที่สองก็คือ copy จากอันนี้เลย slab เอ่อหลังคาเอออันอัน what หลังคา อันนี้เขาเรียกอะไรนะ ทุกคนผมลืมอีกแล้ว เอ่อระฆังกระจกแล้วก็ trapdoor ครับเออเอ่อเค้กอีกอืมกินครับ โอเคครับทุกคนบันไดผมได้แล้ว ผมว่าแค่นี้มันไม่พออ่ะ เดี๋ยวผมต้อง copy แป๊บนึง วิธี copy ผมโหลด mod นี้มาอยู่ครับ copy จากตรงนี้ตรงนี้ครับ เอ่อยังไงนะ ขึ้นมา นี่วิธี copy ใช้ mod ให้เป็นประโยชน์เฮ้ย โคตรเจ๋งครับ ผมว่ามันยังยาวไม่พอเราต้องแบบ copy
A few moments later.
ฮึจึบนี่ทุกคนได้แล้วบันไดที่แบบโคตรยาว เฮ้ย อะไรอะโอเคครับ ถ้าทุกคนคิดว่ามันขึ้นได้ อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วย ผมจะขึ้นแล้วนะสามสองหนึ่งเออเออเดี๋ยวติดอะไรอะเออผมติดอะไรฮัลโหล เอาใหม่เอาใหม่ take สองเออเดี๋ยวมันขึ้นได้อยู่นะเฮ้ยมันขึ้นได้ครับทุกคนแต่ทำไมผมต้องซิกแซกอย่างนี้ขึ้นนะทำไมเห็นในคลิปเขาขึ้นได้เลยเขายังไงต้องอยู่ตรงกลางหรือเปล่าตรงกลาง เอ่ อฮัลโหลไม่น่าใช่อย่างนี้นะ ทุกคนมันขึ้นตรงๆไม่ได้ผมต้องซิกแซกอย่างนี้ถือว่าได้แล้วกันผมว่าอันนี้ผ่านครับอันนี้ได้ไปคลิปต่อไปกันเลยฮะคุณห้ามขุด emerald แบบนี้ทำไมอ่ะทำไมถึงขุดไม่ได้เขาบอกว่าให้ทำแบบนี้แทนจะได้ emerald แบบไม่จำกัดด้วยเฮ้ยเออเขาวาง tripwire นะทุกคนแล้วก็ใยแมงมุมเอ๊ะเราได้ tripwire แบบไม่จำกัดแล้วก็เอาไปแลก emerald แน่เลยว้าวถ้าคลิปนี้ทำได้นะโอ้โหผมมี emerald แบบไม่จำกัดอ่ะทุกคนเอาล่ะเขาบอกว่าห้ามขุด emerald แบบแบบเมื่อกี้อะทุกคนเราต้องทำแบบนี้เออเราต้องวางอ่าเราเราต้องวางประตูครับวางประตูเอ้ยอันนี้วางผิดอย่างนี้ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดแล้วก็วางกับดักทั้งสี่ด้านแล้วก็ใยแมงมุมตรงกลางฮึจึ๊บถ้าทำได้นะโห emerald แบบไม่จำกัดอะทุกคนคิดว่านี้ทำได้ไหมถ้าคิดว่าทำได้อย่าลืมคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์มาให้ด้วยเพราะว่าผมจะเดินไปแล้วฮึบ เอ้ยโยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งปรับเป็น survival mode ฮึบผมได้มาแปดอันแล้วถ้าผมทำใหม่ฮึบฮึบตรงนี้ทำใหม่นะทุกคนอ่าเมื่อกี้ผมมีแปดอันนะถ้าผมผ่านไปแบบนี้อีก อุ้ยมีสิบอันแล้วรวมอันนี้อีกสิบสองอันและเราก็เอาอันนี้ไปแลกกับพวกชาวบ้านโอ้วเอ้ยไม่คิดนะเนี่ยอันนี้จะทำได้เอ้ยเจ๋งว่ะไปคลิปต่อไปกันเลยครับวิธีทำบอลลูนในเกม Minecraft ให้ทำยังไงอ่ะมีกระต่ายด้วยครับทุกคนแล้วก็เอาบล็อกเขียววางนะเอ๊ะทำยังไงเอ่ยผมว่าเอาเชือกดึงกับข้างบนแล้วก็อุดรูข้างล่างหรือเปล่าว้าวทำได้ไงมันจะทำได้จริงเหรอในเกมคลิปที่เจ็ดแล้วเรามาทำบอลลูนกันบอลลูนบอลลูนวิธีทำนะทุกคนเอ่อขุดสองบล็อกใช่ไหมแล้วก็วางกระต่ายเข้าไปเอยโยกระต่ายดำงั้นผมจะทำสีเขียวแล้วกันเห็นในคลิปเขาทำสีเขียวเราก็ต้องทำตามครับทุกคนเออเอาเชือกครับนี่แน่เฮ้ยเฮ้ยดูเหมือนจะได้มาแล้วก็อุดรูด้วยดินโอ้วมันทำได้ครับทุกคนเดี๋ยวผมทำอีกอันหนึ่งแล้วกันคราวนี้ทำสีแดงไหมนี่สีแดงครับอืมสีแดงน่าจะสวยนะทุกคนโอเคแล้วเราก็จับกระต่ายมาวางตรงนี้แล้วก็อุดอุ้ยอ่ะทำสีส้มด้วยแล้วกันสีส้มสีส้ม และนี่ก็คือสงคราม Minecraft Animation แห่งทะเลทรายและหนังนะครับเริ่มต้นมาที่ตอนกลางคืนแล้วก็อะไรอะทุกคน มาวางตรงนี้แล้วก็อุดอุ้ยอ่ะทำสีส้มด้วยแล้วกันสีส้มสีส้ม สีส้มวางข้างๆครับแล้วก็ทำตรงนี้ดึงกระต่ายมัดไว้กับตรงนี้แล้วก็อุดรูโอ้ยบอลลูนครับเอโยสวยนะเนี่ยเอ้ยอันนี้เท่เท่จัดเลยวิธีทำบ่อน้ำพุในเกม Minecraft โอ้ยทำไมดูสวยจังโอ้ยคลิปยาวอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเขา ขุดดินไป สอง บล็อกครับทุกคน แล้วก็เอา sticky piston แล้วก็ slime แล้วก็เออไอไอ้นั่นน่ะวงจรนั่นเอาผมผมก็ลืมชื่อแล้ว เอา furnace เอาบล็อกอื่นแทนได้ไหมเฟอร์ furnace มันดูแปลกอ่ะอ๋อเอา hopper ครับ hopper ใส่ดินทำให้มันเด้งแบบนั้น โอ้ แล้วยังไงต่อตกแต่งข้างๆครับ เพื่อวางน้ำใช่ไหมอ่าฮะ น่าจะตกแต่งเฉยๆ แล้วก็วางน้ำข้างๆ แล้วจะทำน้ำที่มันพุ่งออกมายังไงอ่ะ โอ้ ใช้แบบนี้นี่เอง เอาธนูที่มันเป็นน้ำครับ ว้าว ถ้าได้นี่เจ๋งเลยนะ ไปไปลองกันครับ คลิปเกือบสุดท้ายแต่ยังไม่ท้าย เอ่อ อะไรวะ เออ ช่างมันเถอะ เราวาง sticky piston เลยครับตรงนี้ แล้วก็